สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมา ถ่ายคลิปสุ่มของสุ่ม อีกแล้วนะคะ ถ้าทุกคนจำได้ก็จะมี Murder Drones นี่นะคะ แล้วก็ ดอกไม้แคแบร์ น้องสลามนี่นี่นะน่ารักไหม แล้วก็ นี่นะ ฟาริโอ เราจะมาสุ่มกันหลับตามองเหมือนเดิม ไหนดี เดี๋ยวเราต้องทำให้เราก่อน เอาละก็จะ มาได้รวน ตัวที่เราอยากได้ใน Murder Drones เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกัน เราอยากได้ อยากได้ อยากได้เจนะ ไม่ใช่หรอกเราอยากได้วี ไม่ใช่เราอยากได้ secret นะ จะได้ secret แต่ว่า secret เป็นฟินนะ secret อาจจะเป็นฟินดูกันเปิด นั่นก็คือเริ่มจาก มา เล็กๆก่อนนะทุกคนที่เรา นั่นก็คือ อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ทุกคนเราได้วีนะคะ นี่วีนะ วีได้วี แต่ไม่ใช่ secret อะเสียดายเหมือนกันนะแต่ไม่เป็นไร นี่นะ เราเผลอกดออกนะทุกคน เราเผลอกดออกขอโทษค่ะ นี่ได้วี วี น่าจะเป็นตอนที่ แบบลาก่อนไหม ลา ใช่ป่าวะอันนี้น่าจะเป็นการบอก ไม่ เฮ้ยใช่จริงเลย ตอนที่หก ตอนที่เกือบสุดท้ายอันนี้เป็นหางนะคะ เป็นหางตรงนี้นะนี่หางจากตรงนี้ กันป้าเหมือนกัน ก็ขอสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ค่ะวันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันทีมหน้านะคะเดี๋ยวเปิดสีอันที่เหลือนะคะบ๊ายบาย